ห้า ปี ส่วนสกลทีสมบัติเสรีรอด สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นี่คือ Talking Thailand นะครับกับคุณชูวัฒน์ ฤกษ์ศิริสุขคุณแขกลัคนาปานวิชัย และผมธีรัตน์รัตนเสวีทาง Voice ที วี ครับ เราเจอกันบนทีวีดาวเทียมช่อง ห้าสิบเอ็ด นะครับ แต่ว่าเพื่อความสะดวกนะครับ ดูบนทีวีสมาร์ทสมาร์ททีวีนะครับ ดูได้ทั้ง YouTube ก็ดูได้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวนี้มีอย่างมีสติ๊ก เคยใช้ยัง มันเป็นมันเป็นแท่งเล็กๆอ่ะทีวีใครไม่
คืออะไร
smart นะ ซื้อไปเสียบปุ๊บ แล้วบ้านมีอินเทอร์เน็ตเนี่ยดูได้
อ๋อ
อ๋ออ่ะ
เลย
ครับ คล้ายๆ Google Chrome
ใช่ใช่พัน
อืม
อืม
บาท
ครับ ถูกแล้วเดี๋ยวนี้
พี่เก๋นี่อัปเดตเทคโนโลยีเร็วมากแขกไม่มีความรู้เลย
ไม่ลองซื้อมาใช้ดูแล้วดีมากเลยคือบ้านที่บ้านมีทีวีเก่าแล้วแบบว่าเป็นเอช
ดีใช่ไหม อืม
ดี เอ็ม ไอ อย่างเงี้ย
ครับ
เสียบปุ๊บมีอินเทอร์เน็ตดูได้เลย แล้วก็พอดูซ้ำๆเนี่ย ทุกครั้งมันก็จะกลับมา
มันจะมันจะกลับมา
มันจะกลับมา
ฮะ
เมื่อถึงเวลาปุ๊บอย่างเงี้ย พอทุ่มหนึ่งเปิดมาปุ๊บ ก็มารออยู่ข้างหน้าเลย
ใช่มันจะขึ้นมาตลอดฮะ ของผมนี่ขึ้นมาตลอดสีโรดเนี่ยโอวิวโอวิว
ทำหน้าอะไรพี่
แต่จริงๆมันมันขึ้นตามเวลานะ สมมติว่าเราอัปเดตอะไรไปมันก็จะขึ้น Talking ก็จะขึ้นประจำ
แขกนี่วันนี้แต่งตัวดูเหมือนแม่หมอไหม
ทำไมเหรอ ฮะ
คือมีผ้าเพิ่มตะกี้เห็นตัวเองในจอแล้วตกใจ แลดูแบบจะมาแบบร่ายมนต์อะไรก็ไม่รู้
เออ อากาศเย็นอากาศเย็นช่วงนี้
ก็ทุกครั้งก็เป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว
อากาศเย็นมันอากาศเย็นมันเริ่มลงมาเขาบอกว่าความกดอากาศสูงเนี่ยเริ่มปกคลุมภาคเหนือแล้ว
ไม่เกี่ยวเลยพี่เก๋แอร์สตูเนี่ยเย็นผิดปกติ คือใส่เสื้อแขนกุดสวยๆมาเอาต้องมาห่มผ้าเลย
แต่มรสุมหมดแล้วมรสุมหมดแล้ว
แต่ว่าน้ำยังมีอยู่หน่อยหนึ่งเพราะว่าฝนมันเมื่อสัปดาห์ก่อนมันคาอยู่ใช่ไหมครับแต่ว่าก่อนอื่นเมื่อกี้ขึ้นเบอร์ไปแล้วจบไปแล้วนะครับ
พายุหมดแล้ว
ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ แปด หนึ่ง หนึ่ง สี่ Voice Plaza ครับเป็น ช็อปที่ Voice นั้นเลือกสินค้าที่ดีมีคุณภาพมาจำหน่ายไม่ว่าจะเป็นน้ำพริกล็อตที่เท่าไหร่แล้วนะ
ล็อตสิบสองนะคะ
มีของขายเลยปะ
ล็อตสิบสองมีเลยไม่ต้อง pre-order นะคะ
อ่า
สั่งปุ๊บส่งปั๊บ
อืม ตอนนี้ของทุกอย่างน่าจะสั่งปุ๊บส่งปั๊บแล้วทั้งหมวกทั้งเสื้ออ๋ออย่าลืมนะครับว่า ร่มเนี่ยล็อตที่สองแล้วนะครับ ก่อนฝนจะหมด
ค่ะ
ซื้อไปกลางหน้าหนาวก็ได้หน้าหนาวแดดแรง ร่มของเรากัน
อ๋อนึกว่ากันหนาว
ยูวีด้วย เออมาเอากันลมได้อีกนะครับ แต่ว่าของที่จะเตรียมจะขายปลายเดือนนี้อยู่นี่ หนักมาก
โห
เนี่ยแลกกันอย่างนี้เลย เนี่ยสเก็ตบอร์ด
อืม
อ่า
อุ้ย street มาก
อ่าทำแค่ร้อยสิบสองชิ้นเท่านั้น
ค่ะ
นะครับ แล้วก็แต่ละอันเนี่ยจะมีการสกรีนตัวเลข
Run number
run number นะครับ
หนึ่งร้อยสิบสองชิ้นแต่หนึ่งชิ้นที่หนึ่งร้อยสิบสองไม่มีขายฮะ
ตอนนี้อยู่ระหว่างการประมูลครับ
ครับ
เราเปิดประมูลตั้งแต่ช่วงสายๆของวันพุธแล้วก็จะปิดประมูลในวันพฤหัสตอน
ค่ะ
สิบเอ็ดนาฬิกาสิบสองนาทีนะครับ
ครับเพราะฉะนั้นจะเหลือเวลาไม่ถึงยี่สิบชั่วโมงแล้วฮะ
อืม
ครับ
สำหรับการประมูลหนึ่งร้อยสิบสอง
ก็จะ ก็จะถือเป็นของสะสมไปเลยเนอะเป็น
โอ้โ
ใช่
ชิ้นที่ประมูลมา
ห
อืม
แน่นอนเป็น rare item แน่นอนแล้วเอาไปโชว์ได้แล้วที่สำคัญคือเงินเนี่ยมันเข้าศูนย์ทนาย
อืม
ใช่
มูลนิธิของศูนย์ทนายเพื่อเอาไว้สู้คดีประเด็นเรื่องสิทธิมนุษยชนต่างๆ
ครับ
และนั่นเอ่อเป็นเหตุผลว่าทำไมจึงรันไว้ที่เลขร้อยสิบสองเพราะ
ใช่นะ
ครับ
ว่า เอ่อคดีที่ต้องใช้เงินไปช่วยกันเยอะมากนะคะ จากศูนย์ทนายตอนนี้ก็ส่วนใหญ่เป็นคดีเกี่ยวกับมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง
ใช่
ครับ
ค่ะ
นะครับ ซึ่งข้างหลังนะครับพิมพ์ว่า you mess with the wrong generation เพราะฉะนั้นถ้า
หมายถึงเราอะเหรอ เราอะไป mess with the wrong generation
<laughs> ไม่ใช่เด็กเขาหรอกครับนะอืมแต่ว่าทำจากไม้เมเปิลแคนาดาอย่างดี
หนัก
หนักแน่น
แต่ว่า
แต่รู้
ดูลื่น
ไม่แต่ว่า
ไม่
ลองแล้ว
ลองแล้ว
ลองแล้วลื่นมาก
ฮะเดี๋ยวจะเก๋จะลองบนโต๊ะนี้
คือ ไม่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 มันลองมาแล้วแล้วเด็กๆบอกว่าพี่เก๋ห้ามเด็ดขาดเพราะว่าอะไรหายากวัยนี้
<laughs> คืออุปกรณ์น่ะดีแน่นอนแต่อะไรเราเนี่ยไม่ดีแล้ว
คือที่นั่งกันอยู่สามคน มันไม่ใช่ความผิดของสเก็ต คือสามคนที่นั่งอยู่ตรงเนี้ย ถ้าอยากจะไถก็กรุณาไปเรียนไถสเก็ตก่อน
ครับ
นะคะ
คือตอนถ่ายรูป
คือท่านท่านผู้ชมอาจจะไม่รู้นะว่าคนรุ่นใหม่เนี่ยเขาเล่นกันแล้วมันเป็นเทรนด์เข้าคิวซื้อสเก็ตกันเมื่อสัก สามสี่ เดือนที่แล้วนี่แบบขาดตลาด
อันนั้นคือเซิร์ฟสเก็ต
เซิร์ฟสเก็ต
เออก็ผมว่าในแง่หนึ่งก็คือว่าซื้อไปฝากลูกหลานได้
อืม อืม
ลูกหลานก็ชอบ
ใช่
เด็กสมัยเนี้ย ขึ้นยืนปุ๊บก็ไถได้เลยอะถ้าเป็นเด็กอะ
เออ
จริงดิ
จริงๆอะชูวัฒน์ต้องทำได้เพราะก่อนชูวัฒน์เล่นสเก็ตวัยวัยรุ่นน่ะเที่ยว
ใช่ใช่แต่ว่ามันไม่ได้เป็นมันเป็นโรเป็น
อนุสาวรีย์ชัยใช่ไหม
roller
อ่ะโรลเลอร์เบดโรลเลอร์สเก็ตโรลเลอร์สเก็ตสเก็ต
เป็นเออโรลเลอร์สเก็ต
นะ
ค่ะ
ยุคนั้นนะนะอะไรนะอนุสาวรีย์ชัยเซ็นทรัลลาดพร้าว
โอ้ย ฮิปมากฮิปมาก ฮิปมาก
เออเห็นไหมเชียงใหม่มีป่ะ
ฮิ ปแบบ
มีค่ะอาเขต
อ่ะโอเค
มีเนาะ
มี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 
มี
สมัยนี้มันหายไปแล้ว
ต้อง
หายไปแล้ว
คือคืออย่าพูดพอพูด คือเขาบอกว่าคนแก่ชอบพูดเรื่องความหลังดังนั้นน่ะเราจะพยายามเลี่ยง
โอเค
เพราะเราไม่อยากทำตัวเป็นคนแก่
อ่ะแต่มันก็
พี่พี่แก่ถอนหายใจ
แต่ก็มีคนแก่คนหนึ่ง
อ่านะอย่าลืมเอาเอาเป็นว่าอย่าลืมประมูลหน่อย
ประมูลนะถึงสิบเอ็ดโมงสิบสองนาทีวันพฤหัสบดีตอนนี้ราคาเมื่อตอนบ่ายสองที่ผมประชุมกันเนี่ยขึ้นใน
ครับ เท่าไหร่ละ
หมื่นสองพัน นะครับ
โอ้โห
เท่าไหร่นะ
ตอนนี้หมื่นสาม
ตอนนี้ หมื่นสามพัน แล้วอ่า
ครับเดี๋ยวยิ่งใกล้เวลามันจะยิ่งบิดแข่งกันเต็มที่
ค่ะ
ครับแต่ว่ามีคนแก่คนหนึ่งนะครับ ก็บนบนบนพูดถึงราคาน้ำมัน แล้วก็บอกว่าตอนนี้เนี่ยนะครับรัฐบาลก็พยายามดูแลราคาน้ำมันเต็มที่คนนั้นก็คือพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีนะครับพูดถึงว่าตอนนี้เข้าใจความเดือดร้อนของประชาชนบรรดาผู้ประกอบการขนส่งนะครับที่ต้องเผชิญกับราคาน้ำมันที่มีราคาแพงตอนนี้โลกเนี่ยราคาน้ำมันเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องไม่รู้ว่าราคาจะขึ้นอีกเมื่อไหร่ที่ผ่านมาเนี่ยนะทุกรัฐบาลบริหารจัดการเรื่องนี้มาตลอดเอากองทุนน้ำมันออกไปช่วยเราก็ช่วยนะพยายามจะตรึงให้ได้ลิตรละสามสิบบาทกองทุนน้ำมันติดลบไปเดือนละกว่า หกพัน ล้านบาทตอนนี้เนี่ยติดลบไปแล้วแล้วต้องพิจารณาว่าอีกสองเดือนข้างหน้าเนี่ยจะทำยังไงกันต่อ
เราก็บอกว่าให้เราเข้าใจสถานการณ์ราคาน้ำมันโลก ยังมีความขัดแย้งในหลายส่วนหลายกลุ่ม สถานการณ์น้ำมัน ยังจะเป็นแบบนี้อีกระยะหนึ่งนะคะแล้วก็บอกว่า เอ่อจะทำอย่างไรให้กองทุนน้ำมันเกิดความคล่องตัวต้องมาดูว่าหาเงินจากไหนเงินกู้กู้ได้หรือไม่ได้เท่าไหร่สิ่งเหล่านี้พิจารณาตลอดเตรียมพร้อมในเรื่องนี้ส่วนข้อเรียกร้องที่ให้ลดราคาเหลือลิตรละยี่สิบห้าบาทต้องดูเรื่องต้นทุนเรื่องน้ำมันมีปัญหาเยอะเพราะว่าเราใช้ในประเทศมากค่ะบ้านเราเนี่ยมันเจริญอ่ะบ้านเมืองมันเจริญ
อะไรเหรอ
พอถนนหนทางดีอ่ะก็เลยใช้น้ำมันเยอะส่วนที่ถามว่าเพราะเหตุใดเราผลิตน้ำมันเองได้แต่ราคายังแพงนั้นต้องเข้าใจว่าการผลิตน้ำมันในไทยไม่ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ บางส่วนก็คุณภาพต่ำใช้ได้ไม่มากส่วนนี้ส่งออกนำเงินเข้าประเทศแต่อันไหนที่ผลิตได้เองมีอยู่เพียง สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นไทยนำเข้าน้ำมันกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ตามราคาน้ำมันโลกส่วนนี้จะมีภาษีสรรพสามิตก็ต้องดูว่ารายได้ที่ได้จากกรมสรรพสามิตที่จะนำมาดูแลในส่วนต่างๆหากเราลดภาษีสรรพสามิตมากไปก็จะไม่มีเงินมาดูแลส่วนต่างๆพร้อมกันนั้นก็สั่งการกระทรวงพลังงานให้ชี้แจงในเรื่องนี้ถ้าจะมาพูดว่าน้ำมันแพงในสมัยนี้สมัยโน้นมองว่าต้องมีข้อมูลให้ครบถ้วนทุกด้านปัจจุบันราคาน้ำมันโลกเปลี่ยนแปลงไปอย่างมาก
เดี๋ยว หนึ่ง <coughs> ถนนประเทศไทยดีจึงใช้น้ำมันเยอะใช่หรือสองราคาน้ำมันโลกเปลี่ยนแปลงไปมากราคาน้ำมันโลกไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปนะครับราคาน้ำมันโลกมันเป็นไซเคิลอยู่แล้วเรื่องถนนก่อนถ้าคุณทำระบบโลจิสติกดีรถบรรทุกไม่ต้องวิ่งขนาดนี้นะครับ มันมีระบบรางที่ควรจะต้องใช้ใช่ไหมประเทศไทยมีปัญหาเรื่องต้นทุนการขนส่งเนื่องจากว่าเราต้องใช้ถนนในการขนส่งสินค้าเพราะว่ามีบางรัฐบาลเขาอยากจะทำระบบโลจิสติกที่ดีลดต้นทุนให้เหลือต่ำกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ไปล้มเขา ใช่ไหม
ครับนี่คุณคุณธีรัตน์เอาจริงจังกับคำพูดนายกขนาดนี้เลยเหรอ
ก็ก็ถนนดีใช้น้ำมันเยอะอะ
ถนนไม่ดีเนี่ยนะฮะ น้ำมันเนี่ยมันยิ่งยิ่งใช้อย่างไม่มีประสิทธิภาพ
จริง
ถนนมันดีเนี่ยประสิทธิภาพน้ำมันมันเยอะปัญหาคือถ้าเทียบต่อระยะทาง
คุณชูวัฒน์ไปหัวหินนะถนนมันดีไหมถามหน่อยพระรามสองมันดีไหม ฮะถนนดีตรงไหนปากกามาวง
คือคือเดี๋ยวก่อนก่อนที่จะไปเรื่องถนนดีอ่ะทั้ง ทั้ง ก้อนของคำอธิบายของพลเอกประยุทธ์อะค่ะมีตรงไหนที่แสดงให้เห็นว่าหนึ่งพลเอกประยุทธ์เข้าใจเรื่อง การบริหารจัดการราคาน้ำมัน
กองขายน้ำมันอืม
และมีตรงไหนที่สะท้อนให้เห็นว่าพลเอกประยุทธ์เข้าใจเกี่ยวกับ บทบาทของน้ำมัน กับเศรษฐกิจโลก เอาสองเรื่องนี้เท่านั้นนะ และ ไม่ไม่ไม่ต้องไปขยับไปอีกขั้นหนึ่งว่าถ้าคนเข้าใจเรื่องพวกนี้ทั้งหมดอะโลกนี้ถูกกำกับด้วยน้ำมันกับทองคำถูกไหมคะ
อืมอืม
มันไม่ใช่แค่สิ่งที่เอาเติมลงไปในรถแล้วทำให้รถวิ่งได้ดังนั้นถ้าคนที่บริหารประเทศแล้วเป็นผู้นำประเทศอะไม่เข้าใจ framework อันนี้เสียตั้งแต่แรกอะก็จะทำอะไรไม่ได้เลย
อืม อืม
ไม่ต้องไปพูดถึงเรื่อง eco car รถไฟฟ้าการขนส่งระบบรางการพัฒนาระบบขนส่งมวลชนสาธารณะเพื่อให้คนไม่ต้องใช้น้ำมันใช้รถยนต์การพัฒนา
อืม
ทางจักรยานทั่วประเทศไทย
อ่า
เพื่อเรามีทางเลือกในการเดินทางและมีการพึ่งพิงน้ำมันน้อยลง
อืม
มันไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกับเรื่องถนนดีหรือถนนไม่ดีเลยไอ้เรื่องการพัฒนาถนนให้ดีเนี่ยนะคะ
อืม
เราทำมาตั้งแต่ สมัยสฤษดิ์แล้วค่ะ และนั่นคือต้นทานแห่งหายนะของประเทศไทยที่เป็น orientation ของการเดินทางเป็นรถยนต์และถนน
อืม
ค่ะ
ครับแล้วประเด็นมันไม่ใช่เรื่องเยอะหรือไม่เยอะสิ่งที่เขากำลังเป็นประเด็นและสิ่งที่รถบรรทุกเขาปิดถนนไม่ใช่ปิดถนนก็ขับอยู่ในถนนถนนเจ็ดสายเนี่ยนะฮะมันเกิดขึ้นมาจากประเด็นเรื่องราคาน้ำมันที่มันมีการบิดราคาไปจากราคาหน้าโรงกลั่นไปเยอะ
อืม
ใช่ไหมอันเรื่องมาจากกองทุนน้ำมันซึ่งกองทุนน้ำมันต้องชี้ด้วยนะว่ารัฐบาลเนี่ยโดยคสชเนี่ยเคยเอาเงินกองทุนน้ำมันไปใช้ แล้วไม่คืน
ค่ะ
อืม
อันนี้ต้องรู้ด้วยว่ามันมีประเด็นแบบนี้อยู่ประเด็นของกองทุนน้ำมันเอ่ยประเด็นสรรพสามิตเอ่ยมันเคยราคาลดลง
อืม
ในยุคที่น้ำมันแพง
ใช่
ที่เป็นวงรอบของมันเนี่ยจริงเรื่องนี้จริงเรื่องน้ำมันขึ้นเป็นวงรอบของมันเดี๋ยวมันก็ลงเพราะมันจะมี shale oil อะไรขึ้นมาแต่ว่ารัฐบาลเนี่ยเขารู้ว่าเขาจะแบกต้นทุนน้ำมันด้วยการแลกกับความเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจใช่ไหมไปลดราคาส่วนนี้ทำให้ต้นทุนของผู้ประกอบการมันลดลงแล้วมันจะแปลงเป็น จี ดี พี ซึ่งตัวนั้นมันจะนำภาษีเข้ามาเป็นทางอ้อมเหมือนกัน
อืม
คือ คือถ้าเกิดคุณอธิบายแบบนี้แล้วบอกว่าเลือกทางใดทางหนึ่งอันนี้ยังจะพอเข้าใจได้แต่ไปโทษเรื่องถนนมันดีก็เลยใช้น้ำมันเยอะมันไม่ได้เกี่ยวอะ
ก็แสดงว่าทั้งหมดเนี้ยค่ะ
เอางี้ดีกว่าเรามีข้อมูลเป็นกราฟิกโครงสร้างราคาน้ำมันอยากให้ดูว่าจริงๆแล้วจะจากราคาหน้าโรงกลั่นจนถึงราคาขายถึงเราเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างมีกราฟิกไหมครับน่าจะมีนะนี่
ค่ะ ค่ะ
ราคาหน้าโรงกลั่นนะคุณชูวัฒน์ปกติแล้วเบนซินจะอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดบาทสี่สิบ เบนซินจะโดนภาษีสรรพสามิตไป ห้าบาทแปดสิบห้า
ครับ
ขณะที่ดีเซล นี่คือ บี สิบ นะครับราคาอยู่ที่ ยี่สิบสองบาทสี่สตางค์ภาษีสรรพสามิต ห้าบาทเก้าสิบเก้า
อืม
เงินกองทุนน้ำมันตอนนี้ มันไปติดลบอยู่ที่ตัวดีเซลเห็นไหมครับว่าเอ่อ
เกือบสองบาท
เกือบสองบาท แต่ว่าตัวเบนซินยังเก็บอยู่
ครับก็คือติดลบก็คือว่าใช้เงินกองทุนอุดหนุน
อืม อืม
ซึ่งตอนนี้ยังเหลืออยู่นะฮะยังเหลืออยู่เก้าพันล้าน
ยังเหลืออยู่ครับกองทุนยังไม่ติดลบนะฮะอืม
ครับ กองทุนอนุรักษ์พลังงานนี่เล็กน้อยนะฮะ ศูนย์จุดหนึ่ง แค่นั้นเอง
ใช่
ภาษีมูลค่าเพิ่มนี่ก็เป็นไปตามสัดส่วนนะครับ
อืม
แล้วก็มีค่าการตลาด ศูนย์จุดเก้า กับ ศูนย์จุดหก ที่เป็นดีเซล
อืม
นะมีภาษีมูลค่าเพิ่มอีก ศูนย์จุดศูนย์หก ซึ่งตัวนี้เขาพยายามจะควบคุมค่าการตลาดอยู่แต่ว่าประเด็นก็คือว่ากองทุนน้ำมันเนี่ยมันกำลังจะหมด
อืม อืม
อ่า นี่แหละซึ่งซึ่งเขากำลังบอกว่าคือในสมัยหนึ่งเนี่ยฮะรัฐบาลเคยยกเว้นในส่วนของกองทุนน้ำมันที่ไม่เก็บเข้าดีเซลแน่นอนนะตอนนี้มันไม่ได้เก็บอยู่แล้วก็ไปมีส่วนที่จะไปลดได้คือภาษาภาษีสรรพสามิต
สรรพสามิตใช่
ซึ่งคุณสุพัฒน์พงษ์เนี่ยบอกว่า
ค่ะ
ไม่ได้แปลว่าเขาบอกว่าจะไม่ลดนะฮะ
อืม
อืม
แต่ต้องดูสถานการณ์ไปอีกเขาจะตรึงไว้ที่สามสิบถ้ามันมากกว่านี้เนี่ยค่อยจะพิจารณาเป็นลำดับต่อไป
อืม อืม อืม
คุณชูวัฒน์คะ เราเคยผ่านช่วงที่น้ำมันราคาถูกมาก ในสมัยของพลเอกประยุทธ์เป็นนายก
ครับ
ปีที่แล้วเองคุณแขก
รัฐมนตรีนี่แหละ
ปีที่แล้วช่วงโควิดมากๆเนี่ยน้ำมันตลาดโลกเนี่ยเหลือบาร์เรลละ
ซึ่ง และ
สามสิบ
และ
ดอล
และนั่นคือเหตุผลว่าทำไมเราจึงมีกองทุนน้ำมันไงคะ
ลาร์นะ
ใช่
อืม
ทั้งหมดเนี้ยพลเอกประยุทธ์ควรจะออกมาชี้แจงว่าทำไมจึงบริหารกองทุนน้ำมันผิดพลาด
อืม
เท่านั้นเลยมันราคาน้ำมันโลกมันขึ้นขึ้นลงลง
อืม
และเพราะมันขึ้นขึ้นลงลง เราจึงต้องมีกองทุนน้ำมันไง
ใช่
แล้วในเมื่อคุณบริหารกองทุนน้ำมันแบบ ล้มเหลวอะ สิ่งนี้มันก็เกิดขึ้น
อืม
และคุณเอาเงินไปใช้แล้วไม่คืน สิ่งนี้มันก็ต้องเกิดขึ้น แล้วคุณก็มาโวยวายว่าเดี๋ยวมันจะหมดแล้ว
อืม
ไม่รู้จะมีความสามารถตรึงไปได้อีกสักกี่น้ำ แล้วคุณก็ไม่มีความฟุ่มเฟือยพอที่จะไปลดภาษีสรรพสามิต
อืม
เพราะปีนี้คุณเก็บภาษีไม่เข้าเป้า
เก็บภาษี ถูก อืม
เพราะฉะนั้นเอาเข้าจริงๆเนี่ยมันตอบโจทย์เรื่องการเมืองเขากลัวตัวเลขการเก็บภาษีของรัฐไม่เข้าเป้า เขาจึงไม่ไปลดภาษีสรรพสามิตเขาไม่ได้คิดว่าถ้าลดตัวนี้แล้วมันจะเกิดเอ่อ multiple
เอฟเฟกต์
ในแง่ของเอ่อเศรษฐกิจ
ใช่
ต้นทุนในการผลิตมันถูกลง
อืม อืม
คือมองการไกลไม่เป็นก็คิดระยะสั้น เป็น เป็นทฤษฎีอ่ะมันก็เป็นทฤษฎีเถียงกันสองเรื่องนี้แหละแต่ว่าที่ผ่านมาเนี่ยคุณจะเห็นเลยว่าเศรษฐกิจมันมันหลังจากนี้มันไปได้เพราะว่าต้นทุนของผู้ประกอบการมันตกมันมันถูกลง
อืม ไม่แต่ว่าที่สังเกตก็คือว่าช่วงที่ราคาน้ำมันตลาดโลกมันลงมามากเมื่อปีที่แล้วเนี่ยราคาขายปลีกบ้านเราก็ไม่ได้ลงไปมากนะ
ฮะ
ถูกไหม
ก็เขาเอาเงินเข้ากองทุนน้ำมันไง
ก็ใช่ไงแล้วทำไมเงินกองทุนน้ำมันที่มันเป็น surplus ขนาดนั้น
อืม
มันหายไปไหน
อ่าอันเนี้ยต้องไปถามดู
เออ
ถูกไหม อันนี้คือสิ่งที่แขกสงสัยไงเพราะว่าปีที่แล้วราคาน้ำมันตลาดโลกอะถูกมากดังนั้นเราควรจะมี
ใช่ทุกคนสงสัยไง อืม
เงินในกองทุนน้ำมันมา support ตอนที่ราคาน้ำมันตลาดโลกมันขึ้น
อืมแล้วอย่าลืมว่ากองทุนน้ำมันเนี่ยมันถูกเอาไปใช้บริหารจัดการราคาก๊าซธรรมชาติหรือว่า แอล เอ็น จี อีกด้วยไปชดเชยราคาตรงนี้ซึ่ง บอกว่าขอให้ประชาชนช่วยกันประหยัดแล้วคุณจะบริหารจัดการตัวก๊าซธรรมชาติยังไงคือก่อนหน้านี้ในยุคหนึ่งเราก็โชติช่วงชัชวาลเอาก๊าซธรรมชาติจากอ่าวไทยขึ้นมาใช้ตอนนี้ก๊าซธรรมชาติก็ลดน้อยลงไปต้องนำเข้ามาแล้ว
พี่เก๋
ราคา
ถ้าเราจะประหยัดน้ำมันน่ะ มันไม่ได้ประหยัดจากการที่เราขับรถน้อยลง
อืม
ประชาชนจะสามารถประหยัดน้ำมันได้บนโครงสร้างพื้นฐานที่รัฐบาลออกแบบเอาไว้สำหรับการมีชีวิตแบบประหยัดพลังงาน
จริง
เท่านั้นเลย
อืม
ซึ่งถามว่าเป็นรัฐบาลมาเจ็ดปีอ่ะ คุณได้วางโครงสร้างพื้นฐานอะไร
อืม
สำหรับการใช้ชีวิตแบบประหยัดพลังงานให้เราบ้าง ไหนคะ ไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ ไหนคะ
โรงไฟฟ้าชุมชน
พลังงานลม
เออ
ไหนคะ รถยนต์ไฟฟ้า
อืม
ไหนคะ ทางจักรยาน ไหนคะ ระบบขนส่งสาธารณะที่ดีและมีประสิทธิภาพ แล้วถ้าราคารถไฟฟ้าแพงที่สุดในโลกแบบนี้ อัตราค่าโดยสารรถไฟฟ้าเราอะร้อยละสามสิบของค่าแรงขั้นต่ำ
อืม
ระหว่างซื้อรถหนึ่งคันนั่งสี่คน
อืม
กับนั่งรถไฟฟ้าสี่คนสี่ตั๋วสี่ใบ
อืม
คุณจะให้เราทำอะไร เราก็ต้องซื้อรถยนต์ไปขับถูกปะ
จริง
กลับไปถามตัวเองค่ะ ก่อนที่จะมาบอกให้เราประหยัดอะ กลับไปถามว่าเจ็ดปีที่ผ่านมาทำอะไรบ้าง
อืม
แล้วคุณสุพัฒนพงษ์เนี่ยทำอะไร ตั้งแต่ขึ้นมาเป็นรัฐมนตรีเนี่ย
อืม
แทบจะไม่เคยเห็นหน้า แทบจะไม่เคยได้ยินเสียง แทบจะไม่เคยได้ยินวิสัยทัศน์ความสามารถอะไรจากคุณเลย นอกจากเป็นคนที่พลเอกประยุทธ์ไว้ใจอะ
อืม
ชีวิตนี้ทำอะไรบ้างในฐานะรัฐมนตรี
คุณมาจากภาคพลังงานแท้ๆนะ คุณควรจะแสดงวิสัยทัศน์ได้ดีกว่านี้
ใช่
แล้วก็มีบริหารจัดการได้ดีกว่านี้นะครับ
ซึ่งมันก็สะท้อนแหละว่าเขาเห็นว่ากลไกที่มันมีอยู่เนี่ยมันโอเคแล้ว
อืม
ใช่ไหมแล้วเรื่องอื่นก็เป็นรอระยะเวลา ซึ่งโอเค รอดูว่า อี วี มันจะได้ผลไหมไอ้รถไฟฟ้าเอ่อจะเปลี่ยนโครงสร้างการใช้น้ำมันของไทยในระยะยาวเนี่ยได้ผลไหม
อืม อืม
ก็ไปว่ากัน แต่ว่าตอนนี้มันยังไม่เห็นผลละฮะ
อืม อืม ครับ ขณะเดียวกันในโลกออนไลน์มีการตั้งคำถามนะครับว่าทำไมธนาคาร ที เอ็ม บี ธนชาติมีการออกบัตรเครดิตที่ชื่อว่า Top Brass นะ ร้อนไปถึงพลเอกคงพันเอกคงชีพตันตรวานิชโฆษกกระทรวงกลาโหมนะครับออกมาบอกว่าจริงๆแล้วในบัตรเนี้ยมันมีอยู่แล้วนะครับ จริงๆก็มีนะตั้งแต่สมัยอยู่เป็นทหารไทยและ ที เอ็ม บี นะครับ แต่ว่าพอเขาเขา rebrand เป็นรวมกันรวมทหารไทยกับธนชาติ
ค่ะ
เขาก็เอาอันเนี้ยขึ้นไปบนเว็บเขาปรากฏว่าเห็นว่าต้องถอดออกจากเว็บไปเรียบร้อยแล้วนะ
ทำไมอ่ะ ทำไมต้องถอดอ่ะก็ถ้าไม่มีอะไรผิดปกติจะถอดทำไม
เออ จริงๆประเด็นนี้มันดราม่าไปไหม
จริงๆดราม่าไป
อ่าเพราะว่ามันก็เป็นโปรโมชั่นของบัตรเครดิตอยู่แล้ว
ใช่ที่ที่จะไปให้กับคนที่เป็นนายทหารยศพันโทขึ้นไปก็เหมือนกับบัตรหมออะด็อกเตอร์กาย
ใช่ไหม
อืม
แต่ว่าคนบางคนรู้สึกว่าทำไมจะต้องมีอภิสิทธิ์ให้กับทหารไง
คือทั้งหมดเนี้ย
นั่นแหละปัญหาคือคนเนี่ยรู้สึกมาตลอดอยู่แล้วว่าประเทศนี้มันมีชนชั้นพิเศษคือชนชั้นทหารชนชั้นข้าราชการที่ดูเหมือนว่าจะได้อะไรมากกว่าคนอื่นเสมอแล้วทำไมพอมันมีแบบนี้เกิดขึ้นทั้งที่จริงๆแล้วถ้าไปดูจริงๆแล้วมันมีสิทธิพิเศษคือคนไทยเป็นสิทธิพิเศษเสมอสำหรับคนใช้บัตรเครดิตไอ้สำหรับคนธนาคารที่เขาต้องการให้ใช้บัตรเครดิตอ่ะ
อืม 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 อืม
บางคนเงินเดือนหมื่นสองหมื่นสามหมื่นเนี่ยได้วงเงินบัตรเครดิตเป็นแสนก็มีอะไรอย่างเงี้ย
อืม
คืออย่างนี้ ถ้าเกิดว่าประเทศไทยอ่ะมีการปกครองระบอบประชาธิปไตยไม่เคยมีการรัฐประหารเลย ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ไม่มีการรัฐประหารอะไรเลย และทหารก็อยู่กรมกองอะไรทำงานหน้าที่ของตัวเองไปตามปกติอะธนาคารน่ะจะออกโปรโมชั่นดีกว่านี้อีกร้อยเท่า ก็ไม่มีใครตั้งคำถามอะไร ทุกคนก็จะบอกว่า โอ้ เป็นเมียทหารนับขวด เป็นเมียตำรวจนับแบงค์ ทหารน่ะไม่ค่อยมีรายได้พิเศษเหมือนตำรวจ
อ
การที่
ื ม
มีวงเงินกู้มีบัตรเครดิตอย่างเงี้ยก็เป็นการช่วยเหลือนายทหาร
อืม
เงินเดือนก็ไม่เยอะค่าใช้จ่ายก็สูง
อืม อืม
ลูกเต้าก็ต้องเรียน เมียก็ต้องขายข้าวแกง
โอ้
อ่ะถูกปะถ้าไม่มีการรัฐประหารนะ
ใช่เมื่อก่อนมันเป็นอย่างนั้น
เออ
คนไทยอ่ะมีความไม่อย่างไม่อย่างนั้นมันจะมีสุภาษิตที่บอกว่าเป็นเมียทหารนับขวดเป็นเมียตำรวจนับแบงค์เหรอ
อืม
คนไทยมีความรู้สึกอยากให้ทหารได้รับความช่วยเหลือมากกว่าที่เป็นอยู่ แต่เผอิญน่ะ
แต่ว่าช่วงหลังในแต่ว่าในช่วงสิบห้าปีที่ผ่านมาไง
โอ้โหแต่พอคุณแบบรัฐประหารแล้วเกิดความแบบ
โอ้โหล่ำซำ
อภิสิทธิ์ชนของทหารล่ำซำอ่ะ
อืม
คนไทยก็เลยแบบ พอเห็นอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกแบบไม่โอเคอะไรอย่างเงี้ยอืม
ไม่โอเค อืม ขณะเดียวกันนะครับเรื่องของเหมืองทองอัครานะครับ มีข่าวออกมาว่าภายในวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้น่าจะมีคำตัดสินออกมาจากคณะอนุญาโตตุลาการคุณธนกรวังบุญคงชนะโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็บอกว่ากรณีที่พรรคเพื่อไทยออกมาระบุว่าจะมีคำพิพากษาคำตัดสินของอนุญาโตตุลาการออกมาเนี่ยย้ำว่าปัจจุบันยังไม่มีคำชี้ขาดนะทั้งสองฝ่ายอยู่ระหว่างการเจรจาหาข้อยุติร่วมกันเป็นกระบวนการปกติยืนยันว่าไทยต่อสู้คดีในชั้นอนุญาโตตุลาการด้วยความรอบคอบรัดกุมยึดถือประโยชน์สูงสุดของประเทศเป็นหลัก และขอให้ฝ่ายค้านรอการตัดสินไม่ควรรีบออกมาเดาเหตุการณ์ในอนาคต ย้ำว่านายกเคยชี้แจงว่าไม่ได้ใช้มาตรา สี่สิบสี่ ในการปิดเหมือง
อ่ะจริงเหรอ
ฮะไม่ใช่มั้งจะพูดอย่างนี้อ๋อเขาบอกว่าเขาบิดคำ
นี่ว่าบิดคำ
เขาบิดคำไม่ได้ปิดเหมืองให้หยุดกิจการชั่วคราว
อืม
อ๋อเหมือนน้ำท่วมกับน้ำมากอะไรอย่างเงี้ย
น้ำมาก
อะไรอย่างนั้นอย่างนั้นบิดคำมีปัญญาได้เท่านี้แหละต้องเข้าใจ
อืม อืม
แต่จริงๆมันคือปิด มันคือปิดเขาถึงฟ้องไงไปไปอนุญาโตตุลาการแล้วอ๋อนี่คุณคิดว่าอนุญาโตจะจะยกคำร้องบอกว่าเขาไม่ได้ปิดเหรอ
อืม
เขาแค่ให้หยุด หยุดทำงาน
อืม
เออแขกทางบริษัท Voice ที วี ไม่ได้ไล่คุณชูวัฒน์ออกนะคะ แค่ขอให้ไม่เข้ามาทำงานอีกต่อไป
ใช่
อืม
ถูกต้องแล้วไม่ต้องจ่ายค่าชดเชยอะไรอย่างนี้
ไม่ได้ไล่ออกนะแค่แบบไม่ไม่ต้องเข้ามาจัดรายการแล้วนะคะ
อืม เออ
แต่ไม่ได้ไล่ออกมั่นใจ
อืมแล้วฝากฝากฝ่ายค้านช่วยไตร่ตรองด้วยนะครับว่าพลเอกประยุทธ์เนี่ยเข้ามาแก้ปัญหาทุกเรื่องเลย เหรอ
เรื่องนี้เรื่องใหญ่แน่
อืม
อืม
แล้วประเด็นก็คือว่าทางบริษัทอัครารีซอร์เซส ซึ่ง เป็นของออสเตรเลียเนี่ยเขาไปชี้แจงในตลาดหลักทรัพย์แล้ว
อืม
ว่าไอ้ที่เลื่อนมาเป็นสามสิบเอ็ดตุลาเนี่ยคือเขาขอเลื่อนเองนะเพราะเขาบอกว่ากำลังต่อรองแล้วจะมีข่าวดีแน่ๆ
อืม
พูดง่ายๆว่าเขาบอกว่ากระบวนการต่อรองเนี่ยได้ได้ได้ผล แบบดีเลิศ
อืม
อืม
มากสำหรับประเทศไทยที่เพราะฉะนั้นจึงขอให้อนุญาโตเนี่ยเลื่อนมาตัดสินวันที่สามสิบเอ็ดตุลาคมเพราะฉะนั้นก็แปลว่าคือในกระบวนการอนุญาโตตุลาการเนี่ยมันจะมีการเขาอาจจะถอนเมื่อเจรจาและไกล่เกลี่ยกันสำเร็จในวินาทีสุดท้ายก็ได้ก่อนที่จะมีคำชี้ขาดแต่ถ้าคำชี้ขาดมาแล้วเนี่ยมันจะมีเอ่ออันเนี้ยมันก็จะเป็นเรื่องใหญ่ไม่ว่าเราจะแพ้ชนะเนี่ยตอนนี้สถานการณ์ตอนนี้เนี่ยแนวโน้มไม่ดีเลยสำหรับประเทศไทย
อืม โอ้ อืม อืม ใช่
ครับก็
ใช่เพราะว่า
แนวโน้มไม่ดีเลยสำหรับประเทศไทยนั้นมีแปลว่าเราก็ต้องใช้หนี้เขาถูกปะ
ถ้าถ้า เอ่อหมายถึงว่าถ้าล้มกระบวนการนี้ได้ในอนุญาโตตุลาการเนี่ยเราอาจจะต้องเสียค่าสัมปทานที่เท่าเดิมเหมือนเดิมแล้วอาจจะต้องไปเพิ่มเติมเหมืองแร่ใหม่ให้เขาได้ประทานบัตรใหม่
ซึ่งที่คุณจิราพรอภิปรายในสภาว่าจะอีกกี่กี่พันไร่ใช่ไหม
ใช่ ใช่
ที่ต้องให้เขาเปิดเหมืองใหม่
บางที่ได้ไปแล้ว
อืม
ได้มีการสำรวจไปแล้วล่วงหน้าแล้วที่มีข่าวเมื่อต้นปีที่ผ่านมา
อืม
ก็บางผมก็จำจังหวัดไม่ได้แล้วรู้สึกจะราชบุรีหรืออะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยที่
อ่าที่จะให้พื้นที่ก็เพิ่ม
ที่ ให้เขาให้พื้นที่เขาเพิ่มแล้วพื้นที่เก่าเนี่ยเผลอๆเนี่ยก็อาจจะได้กลับมา
ใช่
และก็ยังได้รัดขั้นตอนด้วย ได้รัดขั้นตอนด้วยในการขอสัมปทาน อะไรต่างๆเหล่านั้น
อืม เพราะว่าในเว็บไซต์ของ Kingsgate บอกเลยนะครับว่าใน
ค่ะ
Kingsgate pleased to announce
อืม
ว่าตอนนี้เนี่ยมีการเจรจากับรัฐบาลไทยแล้ว เข้าสู่กระบวนการขั้นสุดท้ายแล้ว
อืม
ทั้ง Kingsgate นะครับเอ่อ advice also be advised that the arbitral tribunal is now ready to issue the award award นี่อะไรครับ uh, after a lengthy period of deliberation ก็คือว่าตอนนี้คาดว่าจะมีคำตัดสินออกมา ซึ่งคาดว่าทาง Kingsgate เนี่ยมั่นใจว่าจะเป็นสิ่งที่ดีโดยจะโดยทั้งสองฝ่าย ขอให้การพูดถึงเรื่องนี้ออกมาในวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้เนี่ยฮะ
อืม
รอดูนะครับ แต่ว่าที่เพจพรรคเพื่อไทยครับมีการโพสต์เชิญชวนคนไทยลงชื่อปกป้องทรัพย์สินชาติ คัดค้านการนำสมบัติชาติไปแลกชดใช้ความผิดของพลเอกประยุทธ์ ที่ใช้อำนาจมาตรา สี่สิบสี่ สั่งปิดเหมืองทอง ที่ ไลน์ โอ เอ เพื่อไทย ก็ในตอนนั้นบอกว่าถ้าผมปิดผมรับผิดชอบเองไงใช่ไหม
ใช่
อืม
คือเรื่องนี้มีการอภิปรายในในสภาหลายครั้งแล้วแล้ววันที่ออกมาตราสี่สิบสี่มาเนี่ยคนก็งงแม้กระทั่งฝ่ายที่อยากให้ปิดเหมืองก็งง
อืม ก็งง
ว่าคุณไปใช้วิธีผิดแบบนี้ได้ยังไง
อืม
วิธีแบบนี้เป็นวิธีผิดกฎหมายคุณเอาเท่เอาหล่อนึกออกไหมคือทำเท่ว่าฉันรักสิ่งแวดล้อมฉันปกป้องชาวบ้าน
มันเหมือนกับเวเนซุเอลายึดลงลงน้ำมันอ่ะ
ใช่มันไม่ต่างกับการยึดเขานั่นแหละ
เอ อ
ที่ไหนอนุญาโตกระบวนการแบบนี้มันถึงมีมีขึ้นมาเพราะว่าเขากลัวว่ารัฐบาลประเทศต่างๆจะใช้วิธีแบบนี้แหละ
อืม อืม
มันเป็นจุดประสงค์ของการเกิดอนุญาโตตุลาการระหว่างประเทศ
อืม
แล้วคุณก็ไปทำแบบ ไม่รู้หมู่ไม่รู้จ่าเลยไม่รู้มาเป็นนายพลได้ยังไงเนี่ยนะหมู่จ่าไม่รู้เนี่ยออกมาตรา สี่สิบสี่ ทั้งทั้งที่จริงๆแล้วมันมีกระบวนการแต่ต้องรอเวลานิดนึงกระบวนการในการเอาผิดว่าเขาทำลายสิ่งแวดล้อมอย่างไรเขาทำได้รับผลกระทบทางด้านสิ่งแวดล้อมกับประชาชนในพื้นที่อย่างไรมันมีกระบวนการเยอะแยะ
อืม
เก่งเก่งอยู่แล้วนะกฎหมายไทยไม่ต้องห่วงฮะในการเอาผิดอ่ะ
อืม
คุณชูวัฒน์
อืม
คนเป็นนายกอ่ะบางทีอ่ะมันไม่จำเป็นต้องรู้ทุกเรื่องแต่สิ่งที่แขกอยากรู้ก็คือว่าณวันที่พลเอกประยุทธ์จะใช้มาตรา สี่สิบสี่ ไปปิดเหมืองอ่ะหรือว่าให้เขายุติกิจกรรมการทำเหมืองของเขาเนี่ยนะคะ ไม่มีที่ปรึกษาสักคนเลยเหรอที่จะเตือนพลเอกประยุทธ์ว่า อย่าใช้วิธีนี้เลยใช้วิธีอื่นเถอะ
อืม
คือ ไม่ไม่ต้องที่ปรึกษาที่เรียกว่าตัวเองที่ปรึกษาเลยนะใครๆก็รู้ว่าใช้แบบนี้ไม่ได้
ไม่แค่ตัวเองจะออกแค่ตัวเองจะเซ็นในมาตราสี่ว่ามันใช่หรือเพราะว่านี่คือการใช้คำสั่งของ เอ่อของรัฐาธิปัตย์ถูกป่ะไปกระทบกับการทำกิจการของเอกชนน่ะ
แต่คืออันเนี้ยแขกคิดว่าพลเอกประยุทธ์ไม่รู้หรอก พลเอกประยุทธ์อะเข้าใจว่าตัวเองอะมีอำนาจครอบคลุมทั่วโลกนะ
นั่นไง
มาตรา สี่สิบสี่อะดังนั้น
มีทางเดียวก็คือคิดว่ามาตรา สี่สิบสี่ มันคุมทั้งโลก
จริง
หรือหรือว่าหรือคนที่ร่างวางยา
ไม่ไม่ไม่แขกแขกเข้าใจว่าพลเอกประยุทธ์มีโลกทัศน์หรือมีทัศนคติอะไรบางอย่างที่ ที่ที่ค่อนข้างไม่ตรงกับสากลโลกนิดนึงแต่ทั้งหมดเนี่ยค่ะก็ไม่เป็นไรไงไม่เป็นไรแต่ที่ปรึกษา
อืม
ต้องบอกไง ว่าโอ้มาตรา สี่สิบสี่อ่ะ
มันจะไปกระทบถึง
คุณไปเอานายกเทศมนตรีอะไรแบบฟรีซไว้ได้แต่ว่าคุณน่ะจะไปปิดเหมืองซึ่งมันเป็นบริษัทข้ามชาติไม่ได้
อืม อืม
ไม่ไม่มีใครเตือนเลยเหรอคุณวิษณุเออ
ก็นี่ไง
งานเนี้ยแขกขอถามนะว่าคุณวิษณุทำไม ไม่เตือนพลเอกประยุทธ์
วิษณุเป็นคนร่างหรือเปล่าวิษณุเป็นคนร่างคำสั่งมาตราสี่สิบสี่หรือเปล่า
คือคือเรื่องนี้เนี่ยมันมันระดับความเสียหายเนี่ยมันหลายหมื่นล้าน
เออ นั่นน่ะสิ
หลายหมื่นล้านนะถ้าสมมุติว่าอนุญาโตบอกว่าชดใช้นะคุณต้องหลายหมื่นหลายหมื่นล้านประเด็นก็คือว่าเออถ้าไม่ชดใช้ถ้ามีการประนอมข้อพิพาทเนี่ยคุณจะเสีย
อืม
สมบัติของชาติอ่ะพูด
เอกราชเออเยอะไปหมด
อืม
ง่ายๆอ่ะอืม
เลยทาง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 เหมืองแร่เนี่ยนะประเด็นก็คือว่าทั้งหมดเนี่ยประยุทธ์จะชดใช้หรือเปล่า
ประชาชนไงประเทศไทยก็ต้อง
เราจะเรียกร้องหรือเปล่าและต้องสอบสวนเหมือนกับที่เคยสอบสวนปลสเหมือนกับที่เคยสอบสวนธนาคารแห่งประเทศไทยตอนต้มยำกุ้งว่า
อืม คืออันนี้มันคือ
กระบวนการอะไรมันถึงออกมาตรา สี่สิบสี่ ได้ทั้งที่มีวิษณุอยู่
นั่นน่ะสิและอันนี้มันคือขายชาติอ่ะคุณผู้ชมอ่ะแขกจะใช้คำที่คนไทย เข้าใจง่ายที่สุดอ่ะ คือเฉือนแผ่นดินใช้หนี้แทนพลเอกประยุทธ์น่ะ
อืม
ใช่ไหม
ใช่
แต่เดี๋ยวคงต้องหา
แล้วคุณมีนักกฎหมายแบบแบบคุณวิษณุอยู่ข้างตัวนะ คุณปล่อยให้เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นได้ยังไงแล้วมันไม่เป็นผลดีกับพลเอกประยุทธ์เลย
แต่ว่าเดี๋ยวท้ายที่สุดก็คงต้องหาทางออกไม่ว่าจะเป็นที่ไหนก็แล้วแต่คงต้องหาทางอธิบาย
ไม่พี่เก๋แขกคิดว่าเรื่องนี้ทำให้ประยุทธ์หลุดจากนายกได้เลยนะ
ให้ได้
ปัญหาคือไม่มีใครเอาเขาหลุดไง
อืม
หูเฉือนแผ่นดินใช้หนี้แทนพลเอกประยุทธ์เนี่ย มันมันหนักกว่าไอ้ขายหุ้นโทรคมนาคมอีกนะ
อืม สลิงก็บอกว่าประยุทธ์ก็ได้ปกป้องสิ่งแวดล้อมของประเทศไทย
แต่ว่าถ้าคุณ
แล้วแล้วมันปกป้องยังไงเขากลับมาทำไหม
ปกป้องยังไงเดี๋ยวเหมืองจะมากกว่าเดิมอีกอะปกป้องยังไง
เออ
ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวพักกันสักครู่นึงก่อนนะครับในช่วงหน้ามาดูเรื่องของสบคส่วนหน้ารวมถึงพลเอกประวิตร ลงพื้นที่ตรวจสถานการณ์น้ำจังหวัดกาญจนบุรีปรากฏว่ามีสสของพรรคพลังประชารัฐจากทั่วสารทิศร่วมทริป ด้านพลเอกประยุทธ์ก็ไปที่สิงห์บุรีครับ บอกว่าเห็นใจคนที่เดือดร้อน
Voice Coffee เมล็ดกาแฟสดแบบบดขนาด สองร้อย กรัม คั่ววันต่อวันทุกออเดอร์ ให้คุณได้ดื่มด่ำความหอมละมุนของกาแฟคุณภาพสูงที่เราคัดสรรมาให้คอกาแฟทุกคน ราคาถุงละ สองร้อยสี่สิบ บาท มีให้เลือก สี่ รสชาติ อาราบิก้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ โรบัสต้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ Wake Up Blend และ Overview Blend สนใจสั่งซื้อสินค้าได้แล้ววันนี้ที่ Voice Plaza shop voice tv co th.